สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook IT มีทุกวันกันเช่นเคยนะครับ กับผม AdminPong เองที่วันนี้เราก็จะมา ชวนพูดชวนคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่นะครับ ที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความสนใจนะครับ เราเองก็จะเจอกันทุกวันเลย บางวันก็จะเป็นไลฟ์สดบันทึกล่วงหน้า วิดีโอตัดต่อนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ขอบันทึกไว้ก่อนละกันเนาะ โอเคนะครับสำหรับรายการนี้ผมก็จะหยิบโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายประเภทนะครับ หลากหลายแบรนด์เนี่ยมาชวนคุยกัน โดยจะเป็นโน้ตบุ๊กทำงานเล่นเกมพรีเมียม 2 in 1 นะครับ มากมายเลย เพราะว่าตอนนี้โน้ตบุ๊กในตลาดเรียกว่าก็มีหลายร้อยรุ่น ก็เชื่อว่ารายการนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กในช่วงนี้นะครับ โอเค สำหรับในวิดีโอวันนี้จะเป็น Lenovo LOQ 16 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก Gaming จากทาง Lenovo ในรุ่นตัวเริ่มต้น ราคาก็ถือว่าคุ้มค่าน่าซื้อเลย ราวๆประมาณ 30,000 กว่าบาท 40,000 นะครับ แล้วแต่สเปค ซึ่งผมเคยรีวิวตัว LOQ 16 ที่เป็น Intel Core i 73 ไปแล้วนะครับ ในวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับกับสเปค AMD Ryzen 7000 นะครับ อย่างตัว 7040HS ซึ่งถือว่าเป็นตัวแรงเลยของเขานะ ได้การ์ดจอเป็น RTX 40 Series ทั้งตัว 4050 แล้วก็ 460 เบอร์ใหม่เหมือนกันเลย เรียกว่าเป็นคู่ที่ matching เป็นอย่างดีนะครับ จอเป็น Full HD Plus นะครับ 1920 คูณ 1200 ก็แน่นอนเป็นจอ Sizing 16 นิ้วไปแล้ว Ratio ก็ 16:10 Refresh Rate 144 Hz ลื่นไหลกำลังพอดี แต่ว่าค่าขอบเขตสีเนี่ย sRGB ก็ น้อยกว่ารุ่นก่อนนะครับ โดยรวมก็ถือว่าแรงคุ้มแล้วก็น่าซื้อมากๆสำหรับคนที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊ก gaming สเปคใหม่ล่าสุดทั้ง CPU การ์ดจอแล้วก็ รุ่นใหม่ๆ Form Factor ใหม่ๆ นะครับ ระหว่างนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ ชวนพูดชวนคุยกันได้เช่นเดิม โอเค ผมเองเนี่ยก็ได้เรียกว่ามีการเขียนบทความเนี่ยแนะนำไปแล้วแหละ นะครับ ก็เรียกว่าเขียนบทความด้วยแล้วก็ทำสคริปต์รวบรวมข้อมูลไปในตัวด้วยนะครับ เล่าแบบนี้ก่อน รุ่นปีก่อนเนี่ยเราคงจะคุ้นเคยกับ IdeaPad Gaming ใช่ไหม แต่ว่าพอมาในปีนี้เขาเปลี่ยนชื่อในการทำตลาด จาก IdeaPad Gaming นะครับ หรือแม้แต่พวก PC ที่เป็น IdeaCentre Gaming เขาก็จะเป็น LOQ ทั้งหมดแหละ เพื่อการสื่อสารทางการตลาดที่เข้าใจได้ง่ายขึ้น เรียกว่า Lenovo เขาก็ หยิบชื่อ IdeaPad เนี่ยที่เป็นรุ่นโน้ตบุ๊กสำหรับการเรียนการใช้งานทั่วไปเนี่ยในกลุ่มของเริ่มต้น แล้วก็เติมเข้า Gaming เข้าไป ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เขาแยกแหละ ก็ LOQ ก็ LOQ Legion ก็ Legion นะครับ คราวนี้เขาเนี่ยโดดเด่นเลยในแง่ของ การใช้งานเรื่องของ CPU ตัวการ์ดจออยู่แล้ว แล้วก็มีตัวชิป Lenovo LA Engine ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นชิป AI ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งาน ในส่วนตัวโน้ตบุ๊กได้อย่าง Optimal ได้ดียิ่งขึ้น ก็คือมันจะเป็นตัวกลางนะครับ หรือว่าเป็นตัวจัดการพลังงานต่างๆของเขา ให้มันดูลงตัว ในที่สุด ควรใช้ CPU เท่าไหร่ควรใช้การ์ดจอเท่าไหร่นะครับ มีเรื่องของระบบความร้อนที่ก็เป็นการต่อยอดมาจากรุ่นเดิมนะครับ มี heat pipe จะเต็มเลย เรียกว่าถอดแบบมาจาก Legion รุ่นพี่เลยก็ว่าได้พัดลม2ตัวขนาดใหญ่นะครับ เป่าออก สีทางด้วยกัน งานดีมากๆ ผมเชื่อว่าผมเคยแกะรีวิวตัว Intel มาแล้ว สเปค AMD ก็ไม่น่าจะต่างกัน คืองานดีอยู่แล้วนะครับ ตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่เอาไปเล่นเกมหรือว่าเน้น performance เพราะว่าการ์ดจอก็เบอร์ใหม่ คือ บางคนถาม พี่ครับแล้ว 4050 กับ 3060 ผมซื้อตัวไหนดี ก็ต้องบอกเลยว่า 4050 แรงกว่า นะครับ คราวนี้มาดูตัวสเปคแล้วก็ราคาก่อนที่จะไปดูเรื่องอื่นกันดีกว่านะครับ เขามีอยู่ด้วยกัน 2 สเปคในตอนนี้ผมขยายชัดๆไปเลย สเปคแรกนะครับ ก็จะเป็นตัว LOQ 16 ราคา 39,990 บาท ก็เป็นตัว เริ่มต้นในตอนนี้ อนาคตไม่แน่อาจจะมีตัวถูกกว่านี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นราคานี้แหละ เพราะว่า เพราะว่ามันก็เป็น Ryzen 5 7640HS นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว Ryzen 5 แล้วแหละมันไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะครับ การ์ดจอก็จะเป็น GeForce เอาการ์ดจอแยกแล้วกันเนาะ GeForce RTX 4050 นะครับ TGP 95 วัตต์ ถ้าเป็นตัวถูกกว่านี้มันก็ควรจะเป็น RTX 2050 แต่ส่วนตัวผมนะ อันนี้แน่กว่าเพื่อนกันเลย จะซื้อไปเล่นเกมและงบถึงเนี่ย ยังไงซะผมก็แนะนำให้ซื้อตัว 4050 ขึ้นไปนะครับ ส่วนการ์ดจอชิปมันก็ติดพ่วงมากับตัว CPU นะครับ เป็นตัว 760M ก็ถือว่า CPU เนี่ยมันเป็นเบอร์ใหม่ เป็น Zen 4 4 นาโนเมตร ฉะนั้นแล้ว ด้วยตัวมันเองอะ performance ดีมาก ๆ นะครับ RAM 16 กิกนะครับ เป็นแบบ DDR5 ปรับแต่ง bus มาแล้ว 5,600 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งก็ดีกว่า 4,800 เมกะเฮิรตซ์ในแง่ของตัวเลข อันนี้ชัวร์ๆ Storage เป็น SSD M.2 นะครับ Gen 4 512 GB นะครับ เป็นตัว 2242 ก็คือตัวสั้น แต่ก็สามารถอัปเกรดตัว 2280 อีกหนึ่งตัวได้ทันทีเลย เพราะว่ามีสล็อตอยู่แล้ว หน้าจอ 16 นิ้วที่บอกไปแล้วนะครับ เป็น IPS เกรดกลางๆนะครับ sRGB ประมาณ 66% Full HD Plus ก็กำลังเหมาะสม 140ก็กำลังได้ แต่ใจผมก็อยากให้อนาคตนะ มันมีรุ่นที่เป็นจอแบบ 115 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ sRGB 100 อย่างที่มันเคยมีมาก่อน Windows 11 Home นะครับ ประกันแบบ 3 ปีนะครับ On Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านนะครับ แต่ผมก็ยังเอ๊ะอยู่นะ ว่าบางทีผมหาข้อมูลบางที่ก็บอกว่าประกันอุบัติเหตุก็ยังมีอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์ คือที่ผ่านมาเนี่ยเขามีประกัน3ปี on-site นี่เป็นเรื่องปกตินะ แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุ1ปีแรก เอาว่าประกันเนี่ยผมว่าเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่อยๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ดีขึ้นทั้ง CPU ทั้งตัวการ์ดจอ ราคาเพิ่มมา 6,000 บาท ส่วนตัวผมนะ จริงๆผมขออึบอีกนิดนึง จบที่ตัวนี้ดีกว่านะครับ เป็น Ryzen 7 7840HS นะครับ แล้วก็แน่นอนได้ core ได้ thread ได้ clock ที่ดีกว่านะครับ การ์ดจอแยกก็จะเป็น RTX 4060 TGP 115 วัตต์ ซึ่ง performance เนี่ยมันจะไปอีกขั้นหนึ่งนะ RAM 16 กิกเหมือนกัน SSD เหมือนกัน อื่นๆมันก็หมดเลย อย่างนี้ดีกว่านะ 6,000 บาท ได้ CPU แรงขึ้น การ์ดจอแรงขึ้น ผมว่ามันก็ถ้างบถึงผมเชียร์ตัวนี้จบๆไปนะครับ โอเค นี่คือสเปคแล้วก็ราคาโดยรวมคนนี้เดี๋ยวผมพามาดูตัวเว็บ Official เขาดีกว่านะครับ นี่บอกก่อนว่าเป็น Lenovo เว็บไซต์ Official ที่เขาสามารถสั่งซื้อโดยตรงกับทาง Lenovo สั่งประกอบที่โรงงานจีนได้นะใช่แล้วราคาเนี่ยเมื่อกี้อาจจะเห็นกันว่ามันอาจจะ reference ไม่ได้ มันคนละ condition กันเลยในการที่จะซื้อเครื่องนะครับ ที่ผมบอกราคาเมื่อกี้เนี่ยเป็นราคาที่ก็เดินไปตามหน้าร้าน ร้านออนไลน์ ร้านออฟไลน์ก็ได้ JB White Banana อะไรก็ว่ากันไปนะครับจะซื้อ Banana ก็ดีนะครับ เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับ อันนี้เชียร์แบบไม่ได้ตังค์นะเชียร์ก่อน โอเค อ่ะ ที่ผมจะให้ดูคือเรื่องของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ตาม แต่ผมบอกเลยว่าหน้าตาเนี่ยมันมีความละม้ายคล้ายกับ IdeaPad Gaming 36 รุ่นปีก่อน แต่ว่าก็มีการปรับอะไรเล็กๆ น้อยๆ นิดหน่อย พอกลุ่มกิ่มนะครับ โดยรวมก็ยังถือว่าเป็นดีไซน์ที่ผมชอบอยู่เช่นเดิม เพราะว่ามันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่ดีไซน์เรียบง่ายอะเนาะมันบอกได้เลยว่า หลับตาเอ้ยไม่ใช่ ปิดตาแล้วคลำดูเนี่ยนะครับ ไม่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ไหนเนี่ย ผมเองก็น่าจะรู้แหละว่ามันเป็น Lenovo มันมีกลิ่นของ Legion 5 อย่างชัดเจน ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Legion Slim 5 นะครับ อะไรอย่างเงี้ย Legion Pro 5 ไปแล้ว ถ้ามี i ก็ Intel ไม่มี i ก็ AMD สีสันมันดูแบบไม่ดำแบบสนิทจนเกินไป มันออกเทาๆ เวลาโดนแสงสว่างมันก็ดูสวยงาม แล้วก็โลโก้นะครับ เป็นล็อกไปแล้วเรียบร้อยเห็นไหม LOQ นะครับ ก็มีการตรงตัว O เนี่ย ล้อไปกับตัวเหมือนกับมี Y ตรงกลางนะครับมีโลโก้ Lenovo 2 จุดเหมือนเดิมตรง Palm Rest แล้วก็บริเวณฝาจอนะครับ อีกมุมหนึ่ง มีการแซมนะครับ มีความเป็น tricolor นะครับ มีการแซมด้วยสีฟ้าเช่นเดิมนะครับ ในการทำการพวก grille ตรงช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ฟินก็เป็นสีฟ้า โดยรวมกับดีไซน์นะครับ ผมว่าผมโอเคแหละ ขอบหน้าจอบางเฉียบกล้องเว็บแคมก็เป็นFull HD อันนี้ดีนะครับ ดีกว่าโน้ตบุ๊กหลายรุ่นที่แบบราคาแพงกว่านี้ แต่ว่าให้กล้องเป็น HD พูดถึงโน้ตบุ๊กในยุคนี้เลยนะมีชัตเตอร์นะครับ มีไฟ RGB แบบ 4 โซน กดดีกดมันใช้ได้เลยนะ มีเรื่องของพวก Enqueuer อะไรต่างๆ ก็ตามสไตล์ของโน้ตบุ๊ก gaming เขา คีย์บอร์ดก็ปุ่มใหญ่โตนะครับ บางทับก็กางได้ประมาณ 115 องศา เอ้ย ขออภัย 45 องศานะครับ ไม่ใช่ 110 องศา มีพอร์ตการเชื่อมต่อครบครัน Type C Type A นะครับ เรียกว่าให้มาอย่างแน่นเลยทีเดียว น่าจะเพียงพอต่อการใช้งาน ปุ่ม power อยู่ที่มุม ไม่ใช่มุม อยู่ที่เหนือคีย์บอร์ดตำแหน่งเดิมเลย มีไฟนะครับ indicator สามารถบอกสถานะการใช้งานโหมดต่างๆได้ อย่างตัวแบบQuiet นะครับ Auto แล้วก็ Performance เราสามารถปรับโหมดได้ง่ายๆเลย ฟังก์ชัน N บวกปุ่ม Q เท่านั้นเอง ผมชอบนะ มันดู simple อ่ะ แต่มันแบบใช้งานได้จริงนะครับ Touchpad ขนาดใหญ่ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อก็นี่แหละนะครับ มีเอาถ้าไล่เรียงแล้วกัน มี Electric Shutter ด้านขวามือของตัวเครื่องแบบนี้นะครับ USB Type A 1 ช่อง อีกฝั่งหนึ่งหูฟังเรือไม้แล้วก็ Type C 1 ช่องนะครับหูฟังก์ชัน ด้านล่างตัวเครื่องก็เรียบๆแบบนี้นะครับ มีการแซมตรงลำโพงเป็นสีฟ้าเช่นเดิม ก็สวยดีนะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยกันในส่วนนี้ การถอดประกอบยังเหมือนเดิม ต้องถอดจากเรียกว่าชิ้นส่วนด้านหลังก่อน แล้วค่อยมาแกะฝากันต่อ แล้วต้องคลายน็อตทุกตัวออกก่อนนะครับ ระวังแตกหักด้วย แต่ก็ไม่ยากไม่ยาก ผมแกะมาแล้วไม่ยากเลย ชิวๆนะครับพอร์ตด้านหลังล่ะ พอร์ตด้านหลังรูปไหนเอ่ย หาก่อน ไม่มีรูปพอร์ตด้านหลังเหรอ อ่ะ เดี๋ยวผมหาให้เพิ่มเติม อ่ะ พอหลังก็จะมี USB นะครับ Type A อีก 2 LAN RJ15 HDMI แล้วก็ช่องต่อ อะแดปเตอร์แบบสี่เหลี่ยมบล็อก B นะครับ อื่นๆ ฟีเจอร์ต่างๆ ก็เอาว่าก็มี AMD นะครับ Ryzen เบอร์ใหม่ แรงขึ้น ร้อนน้อย ประหยัดแบต เรื่องประหยัดแบตเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ให้เทียบพูดตรงๆนะ ใน condition ที่เหมือนๆกัน อย่างตัวแบบสเปค LOQ 16 Intel แล้วก็ AMD เนี่ย AMD เนี่ยมีแนวโน้มที่จะประหยัดแบตมากกว่า จากการที่เขาใช้กำลังการผลิตที่เรียกว่าเทคโนโลยีการผลิตที่เล็กกว่านะครับ การ์ดจอ RTX 40 มี DLSS 3 ใช้ AI ร้อนเรียกว่าใช้กำลังไฟน้อยลงด้วยแต่แรงขึ้น บางคน เอ๊ะ พี่ครับ แล้วทำไมการ์ดจอของ 40 มันใช้ GGP น้อยกว่ารุ่น 30 เนี่ย เมื่อรุ่นนี้มันใกล้เคียงกัน อย่างเช่น 3060 เทียบกับ 4060 ต้องบอกว่า 40 ซีรีส์เขากินไฟน้อยลงแต่แรงขึ้น แล้วก็รุ่นเรียกว่าแรมการ์ดจอเนี่ยสำคัญสำหรับบางเกมที่ต้องใช้พื้นที่ในการเล่นเยอะเป็นแบบ Open World เนี่ย ตัว 40 ซีรีส์ก็จะมีแรมการ์ดจอที่เยอะขึ้น จาก6 กิกเป็น8 กิกเป็นต้น จาก4 กิกเป็น6 กิกเป็นต้นนะครับ มี Xbox Game Pass มาให้ 3 เดือนแหละ หลักตอนนั้นก็จ่ายเองเดือนละ 99 บาท ผมก็ใช้อยู่ดีมากๆตัว AI นะครับมี Smart Switch ด้วย เรียกว่าสามารถบังคับใช้การ์ดจอแยกได้ง่าย แน่นอนสำคัญนะสำหรับคนที่เล่นเกมที่เน้น performance เป็นหลัก แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมปิดด้วย ปิดเปิดทีนึง Smart Switch เนี่ยก็ต้อง restart หนึ่งรอบ ผ่านทางตัว Lenovo Vantage ในการปิดและเปิดนะครับ แต่ผมว่า ก็สะดวกดี ไม่ติดใจอะไรนะครับ เข้าใจได้มันต้อง reboot ระบบ พัดลมเนี่ยแหละ 12 โวลต์ 85 มิลนู่นนี่นั่นเอาว่าผมลองมาแล้วผม happy กับในส่วนของตัวระบบความร้อน แล้วก็พัดลมทำงานได้เงียบด้วยนะครับ เงียบกว่าหลาย ๆ แบรนด์แล้วกัน นอกเหนือจากที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็คือมีความทนทานระดับ military grade ซึ่งก็จริง ผมลองแกะเครื่องมาดูแล้ว เฮ้ย งานเนียนใช้ได้ มีเรียกว่าบิวโลหะ ในโครงสร้างบางอย่างลงไป ดีนะครับ หน้าจอนี่แหละที่ไม่มีไอ้ที่ผมยังเอ๊ะอยู่เนี่ย ก็คือมันยังไม่มี พูดถึงสเปคตามหน้าร้านนะ ยังไม่มีจอ sRGB 100 กับ 115 เฮิร์ตซ์มา เรียกว่ามันมาด้วยกันแหละนะครับ ตอนนี้ยัง อนาคตคงตามมาภายหลัง คีย์บอร์ดอ่ะกดได้ดีอยู่แล้วนะครับ ขอข้ามแล้วกัน ข้างในก็เนี่ยผมว่า ใส่ SSD เนี่ยตรงนี้จะว่างอยู่อีกหนึ่งสล็อตเลยไว้ใส่ SSD นะครับ แล้วก็เขาบิวให้มาเนี่ย จากโรงงานเนี่ยเป็นตัวสั้นก็จริง แต่อนาคตถ้าเราอยากจะเพิ่มเป็นตัวยาว เพื่อ performance ที่ดีกว่าก็ทำได้นะครับ แบบนี้ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ คาดว่าก็น่าจะใช้งานได้หลายชั่วโมง แรมเนี่ยอัพได้ถึง 32 GB นะครับ SSD ก็ 2 สล็อตก็อย่างละ 1 สล็อตก็ 1 เทราไบต์ สามารถใช้เรื่องของตัวการชาร์จไวได้นะครับ แล้วก็ USB Type C ได้เป็น full function ปกติแล้วโน้ตบุ๊กทุกๆแบรนด์เนี่ยมันจะเป็น 100 วัตต์ maximum สูงสุดนะครับ แต่ว่าตัวของไม่ว่าจะเป็น Legion หรือว่า LOQ นะครับ ได้ 140 วัตต์แล้ว ถือว่า รองรับได้มากกว่าหลายแบรนด์ใช้คำนี้ มีระบบเสียงนะครับ Dynamic Audio by SteelSeries ในการจูนอันนี้หลาย ๆ แบรนด์ก็มีนะครับ ประมาณนี้ ส่วนข้อมูลอื่น ๆ ที่ผมคิดว่าน่าจะมาชวนคุยกัน ขอดูก่อน แบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าใช้งานได้ 8 ชั่วโมงเลยนะ อันนี้ก็ต้องลองกันดู ลำโพง 2 วัตต์ 2 ตัว เว็บแคม Full HD อันนี้ชอบมาก ๆ พอเชื่อมต่อ ยังมี USB 2.0 อยู่ 1 ช่องนะครับ ทางด้านขวามือ Wi-Fi 6AX Bluetooth 5.1 จอเนี่ยจริงๆก็มี 2 สเปคได้มั้ง มีทั้งจอที่เป็นแบบ 2.5K นะครับ กับ Full HD Plus เรียกว่าเป็น QHD Plus ดีกว่าตัวนี้ แต่ว่าในไทยไม่มีนะครับ น้ำหนัก 2.6 กิโลกรัมโดยประมาณ ก็มานั้นจริงๆ ผมชั่งสเปค Intel และสเปค AMD ไม่น่าจะหนักขึ้นหรอกนะ สีสันชื่อว่า Storm Gray นะครับ มีเรื่องของ Distance Key 1.5 มิลลิเมตรอันนี้ อะแดปเตอร์ 230 วัตต์นะครับ แล้วก็พวกปุ่มต่างๆในการควบคุม พอร์ตนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็นี่คือตัวเรียกว่า ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันในส่วนนี้เดี๋ยวว่ากันทีหนึ่ง ขอโฮไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหน้า Official เขานะครับ แต่ว่าจะเป็นเรียกว่า Worldwide เขาจะลงกับสเปคโน้ตบุ๊กทุก SKU บนโลกใบนี้ในรุ่นนี้นะ แต่ว่าผมจะมาเจาะในส่วนของตัว รุ่นที่ขายในไทย หารหัสเนี่ย part เนี่ยมานะครับ นี่เลย เป๊ะๆนะครับ เอารุ่นตัวเดียวแล้วกันนะครับ เป็นตัว Ryzen 7 7840HS ตัวนี้ แล้วก็การ์ดจอ 4060 นะครับ นี่ไง เขาบอกเลยว่าให้มาเป็นแบบ 2242 นะครับ แบบเป็น Gen 4 นะรองรับได้ 2 สล็อตนะครับ สล็อตละ1เทราไบต์แบบนี้ ลำโพงผมว่าเสียงดีใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ขี้เหร่ใช้คำนี้ ส่วนเนี่ยเขามีผลทดสอบด้วยนะว่าแบตเตอรี่จริงๆแล้วเนี่ยที่ขายในไทยจะเป็น60 วัตต์อาวมั้ง ใช้งานได้ราวๆประมาณ 5.3 ถึง 7.8 ชั่วโมง อะแดปเตอร์ 170 วัตต์ นี่คือสเปคขายไทยนะครับ แล้วก็จอเนี่ยเห็นไหม NTSC 45% ก็เทียบเท่ากับ sRGB มา 60% กว่าๆวัสดุเป็น ABS ก็คือเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ แต่ก็เป็นเกรดดีWindows 11 Home ใช้งานได้ทันทีนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ คราวนี้ปิดท้ายแล้วนะครับ ผมพามาดูในส่วนตัวหน้าเว็บ Banana แล้วกันเนาะ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะแบบ คือผมดูเว็บ Banana เนี่ยตอนนี้ ผมยัง ไม่เห็นละกันที่เป็นตัว Ryzen ผมอาจจะตกหล่นเองขออภัยด้วย แต่ที่ผมจะบอกก็คือว่า บางคน เอ้ย การ์ด เรียกว่าโน้ตบุ๊ก Lenovo LOQ ตัวใหม่เนี่ย ผมซื้อเทียบเท่ากับตัว Gaming 3i เนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ความแรงเนี่ยของ Lenovo LOQ 16 เนี่ย ยังไงก็แรงกว่า ในราคาที่เทียบเคียงกันนะครับ แต่จุด weakness ของเขาเนี่ย จุดอ่อนเขาเนี่ย จะเป็นเรื่องของหน้าจอที่ IdeaPad Gaming 3i ทำได้ดีกว่า แต่อื่นๆ ในทุกมิติเนี่ย ตัว LOQ 16 น่าซื้อกว่าจริงๆนะ จะบอกประมาณนี้แหละนะครับ ปิดท้ายด้วยวิดีโอดีกว่า ผมก็นำเสนอแบบ ดูมีความเป็น แรปอะนะ PC ก็มีนะครับ แต่หน้าตาเหมือนเดิมอะนะ อาจจะเปลี่ยนนิดหน่อย วันนี้ผมยังไม่ทราบ เคยรีวิวแล้วตัวนั้น อันนี้เป็นสเปค OI นะ แต่ว่าผมว่าก็ reference กันได้แหละ ออกเป็นแนวแบบ Gaming Notebook นะครับ สำหรับเรียกว่า คนรุ่นใหม่ ในราคาที่ถือว่าเหมาะสมแล้วก็น่าซื้อนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีทั้งตัวที่เป็นหน้าจอ 15 นิ้ว แล้วก็ 16 นิ้วด้วย ใจผมซื้อทั้งทีผมเชียร์ให้ซื้อตัว 16 นิ้วนะ เพราะว่าน้ำหนักก็ขึ้นมาประมาณ 200-300 กรัม แต่ว่าได้ ratio ที่ดีกว่า sizing ที่ดีกว่า เหมาะเลยสำหรับการทำงานในยุคนี้นะครับ แล้วก็ในการเล่นเกม ผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่ซื้อเล่นเกมหรอก ซื้อไปเรียน ซื้อไปทำงานด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้ เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาบอกกันได้นะครับ อย่างตอนนี้ผมเองก็อยู่กับสุดยอดโน้ตบุ๊ก AMD 1 เครื่องเลย อันนี้จะเป็น ASUS ROG Zephyrus G14 ที่เป็นการต่อยอดมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เป็น Ryzen 7000 นะครับ การ์ดจอ 4060 เป็นตัว Ryzen 9 ด้วย 7940 HS มั้งตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Lenovo ผมมีเหมือนกันนะครับ อันนี้ไล่ฟังช่วงท้ายแล้ว นี่ มันค่อนข้างมืดเนาะผมขยับหน่อยดีกว่าผมกำลัง test เครื่องอยู่ไม่รู้เมื่อกี้นี้เสียงดังเข้าเปล่านะ นี่ Yoga Book 9i สุดยอดโน้ตบุ๊ก OLED 2 หน้าจอนะครับเรียกว่า happy มากๆกับการได้ test เครื่องแบบนี้นะ ยังไงฝากติดตามรีวิวตัวเต็มทั้งไอ้2เครื่องนี้ด้วย เดี๋ยวผม test อยู่แล้วก็ถ่ายวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับในวิดีโอวันนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอใหม่ในวันต่อๆไปขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลย สวัสดีครับ